เฮ็ดคักเลยเด้อ
เออ
ยาเด้ ยา
หก เออหก
พวกตัวนี้ไผชื่อบักหลายก็ว่าสิแค่คนนี่บักหลายหกคนพุ่น ไปไปเว้าบ่สุสานเนี่ยติล่ะ
บายบายมันก็สิพ้นมันดีนะครับบายบายได้ สิไปหากันสิบายบาย
เขาเจ้าสิไปตั้งไว้เสื้อพักญาติหม่องเดียวเดี๋ยวมันจะบ่ได้ไปเลาะหลายหม่อง
เอาบ่ได้เขาเด้เขาบ่ได้เข้าโรงพยาบาลเขาบ่มา
โอ้คอยขี่เนี่ย
ให้กูว่าว่า ไปว่าก่อนแกก็บอกไป ว่าปวดก็เข้า
เราน่ะจะรับประทานอาหารแลงกันอย่าง
ไม่ว่าเขาเขาโอ้โห โอ้หาร้อยเขาเจ้า เออจังโอ้ เป็นหกสอง สามพันหกสองว่าเอาอย่าแต่ว่ามีคนมาอะไรบ่บ่ ต้มเออต้มน้ำกิน เอาไปเกลือทางไง
บักซกแตก มึงอย่ามาหยอกหูกูเด้ มึงอย่าลบกล่องกูนี่มันหยัง
หัวนี่มีอะไรมาต่อยกัน กูก็มักแต่กอง
เพื่อถามมาแต่
มันบอกมา แต่กูอย่าลบกล่อง กูก็อยากเข้ากล้องเนี่ยมันจะว่าเนี่ย
เพิ่นมาบอกว่าหัน
เออมันมาซอกแต่มึงอย่าลบกล้อง
โอ้ยยินมันบอก บ่
ก็ต้องยินมันก็สิว่าอยู่ ยังว่ากูได้
หวงเนี่ยหวง
ยังว่ากูได้คือไหม มีมาดังเดี๋ยวดิ
โอ้
หมาย่านคนก็
โอ้ยนี่ก็กูกินตัวหนึ่งสองตัวละใช้สูเอา
ก่อนดูลูก เนี่ยเนี่ยตัวแม่
เอาจะได้สิกินตัวหนึ่ง
ตัวรถนี่หรอ
แต่ว่ากูเที่ยวมาหน่าจะมากูได้แล้ว
เออแม่ที่เอาไปเห็ดโดด
บ่บ่ปวดเอาบ่ปาดเอาใส่เกียน บ่
แย่เลยกินระบอกลุงโยนกินระเบียนนะ
มันว่าสิใส่เกียนลุงโยเออ มีตัวหนึ่งกูบ่คิดว่ากู
โอ้
บ่จังว่าเพิ่นสิใส่เกียนชูลุงโยให้กินนั่นแหละเด้อนี่
ยเรามีแต่ตัวงามๆมีแต่ตัวใส่แบบนี้ก่อนเนาะ
เออ
ถ้าต้องทำยังบ่ได้บอกให้เรา
เจ้า
แล้วว่านั่นเลย
มันสิว่าแนวใดก็ก็ก็เด้เพิ่นก็ว่าเอิ้นอันประเดกเพิ่นน่ะกูเอาเฮ็ดเจียวชูกินนั่น
ลบกล่องที่แล้ว
เบิด นั่นไปไว้เพิ่นเจียวนั่นไปไว้
สอง สี่หก เจ็ดแปด
แล้วก็เดี๋ยวว่าเขาไปตอนข้าบ้านไปว่าว่าเขาไปทางกันแบบนี้เอามากินแน่อยู่เหรอ
เก้าสิบ
เออแท้น้องคนเป็นน้องท่านเราเมื่อเนาะแท้แท้ พวกหมบอกนั่งกินเนี่ยเราเป็นแบบระบบ
เป็นบ่เป็น
พวกมาบอก
มันก็แม่แม่มึงบ่ใจเพิ่นเบิด
เออเหมือนแล้วก็หนึ่งกับเดียวอยู่ ผมก็ได้เดียวนึง แล้วมันก็ละ คือเราทำเป็นเรื่องมันกันกัน
โอ้โอ้จะขอเงินมีแต่นะ
โอ้ย
เอากูจิ
ยังสิบ่เห็นหูบ่ทันทัน
เมื่อกูไปขอดอก
เออไปขอทำบริยากเอาเราบ่มีทาง ตอนหน้าบ้านมันก็อยู่คนเดียวผม เออ ก็มึง เราก็จะไปเอาเงินไปจ่ายค่าเอาอัน
เอา เอามันเฮ็ดมาให้มึงเบิ่งบ่อีเบลว่า
มันเห็นมันคุยกับอีเบลมันไปขอในอีเบลเจ็ดสิบบาทอีเบลเราบ่มีมันละว่าศูนย์ขายอีกอบนี่มัน <laughs> โอ้อีทำนี่มันว่า เพิ่นสิถอนมันมีพันหกเพิ่นจะถอนพันมันมีพันเจ็ดเพิ่นจะถอนพันหกมันถอนบ่ได้
อืม
มันมีแต่ยกเลิกยกเลิก
แล้วถอนบ่ได้ไปเลยบ่
อ้าวส่งไปแล้วหนึ่งคน
เอาไปไป
ต้องไปแล้ว
เอามันถ่าอีกนี้ต้นโดนตืบบ่จักที่
โอ้จักน้ำหัวปอดมัน
ทำแต่เก่าของเฮานะ
มันหรือมันบอกแต่หลายมื้อแล้วก็บ่จักบ่จัก
เดี๋ยวจะได้หมู่บ่จักดีมัน ดีมันขอน้ำกูเจ้าบาทมันสิ
จอดป้ายนี่นะเด้อจอดป้ายนี่แน่
จอดป้ายนี้ลงสาม
โอ้บอกจอกแต่โอ้
<laughs>
จอยมันยังยกไม้แต่กบมันน้อย
โอ้คือน่าสงสารได้ลูกฉัน พอพอพอมันจะเหยียบพอแตก